เฮียต้อยมีลำโพงล้อลากนะ เข้ามาใหม่นะ สดๆร้อนๆเลยนะ ของแบรนด์นากาชิ แบรนด์นากาชินะลูกค้า อันนี้เป็น8นิ้วเบิ้ลนะ ดอก 8 นิ้วนะ ดอก 8 นิ้ว 2 ดอกนะเขาเรียก 8 นิ้วเบิ้ลเป็นแบรนด์นากาชิเลย ตัวนี้ก็มี 8 นิ้วแล้วก็จะมีไมค์ให้ 1 ตัวนะแถมมีไมค์แถมไว้ 1 ตัวเพราะตัวนี้ 8 นิ้ว ลูกค้าก็ตรงนี้ที่เก็บไมค์เลยนะ ที่เก็บไมค์เป็นล้อลากนะลูกค้า ตัวนี้เป็นล้อลาก ล้อลากนะล้อลาก เชื่อมต่อบลูทูธได้นะลูกค้า จะเป็นแบรนด์นากาชิรุ่นนะฮะลูกค้ารุ่น A ตอง8 BT นะ BT ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้บลูทูธได้นะ แล้วก็เล่น USB ก็ได้นะ ลูกค้าเสียบไมค์สายก็ได้นะพลาสติกเกรด A นะลูกค้าเนี่ยไอตัวพลาสติกนี่เกรด A เลยนะ ลูกค้าไม่ต้องไม่เวลา <coughs> หล่นนะลูกค้าอย่างเงี้ยหล่นลูกค้าไม่ต้องกลัวมันแตกนะมันเพราะมันเป็นพลาสติกเกรด A เลยนะลูกค้าถ้าล้มเริ่มมันก็ไม่ต้องกลัวแตกก็จะเป็นพลาสติกเกรด A ไปภูเขาไปทะเลได้นะลูกค้าทะเลก็มีก็ไปเที่ยวล้อลากใส่รถก็ง่ายๆนะใส่ท้ายรถไปอันนี้มอกของบริษัทนากาชินะก็จะอยู่ด้านหลังก็จะรับประกันให้1ปีนะลูกค้านะทีนี้ก็จะมีสายแถมไว้ให้อยู่ในกล่องเลยลูกค้า มีรีโมทกับสายชาร์จ ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะลูกค้าเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนะลูกค้าแล้วก็แกะสายมาสายนี้ลูกค้าไปเสียบที่ปลั๊กโทรศัพท์อ่ะที่ลูกค้าชาร์จโทรศัพท์อ่ะทุกคนทุกบ้านต้องมีโทรศัพท์ลูกค้าก็ไปเสียบที่ปลั๊กที่หัวชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะก็ชาร์จไฟก็เหมือนกับโทรศัพท์อ่ะก็ใช้ได้ทั้งวันนะเท่าที่เฮียต้อยทดสอบดูนะก็ใช้ได้เลยฮะทั้งวันนะ8ชั่วโมง10ชั่วโมงก็ใช้ได้เลยนะ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัว15นิ้วลูกค้าตัว15นิ้วนะตัว15นิ้วก็จะมีไมค์ลอยให้2ตัวนะไมค์ลอย2ตัวมีรีโมทให้อีก1ตัวแถมอยู่ในกล่องนะตัวนี้ก็จะมีสาย AUX เชื่อมต่อโทรศัพท์ข้างหลังนี่ก็อันนี้ก็ชาร์จไฟไว้นี่เฮียต้อยชาร์จไฟไว้นะพอแกะกล่องมาไฟมันหมดก็ชาร์จไฟไว้ก็เหมือนกับชาร์จโทรศัพท์ฮะใช้ได้นะ8ก็ใช้ได้ทั้งวันนะลูกค้า ตัวนี้ก็เล่น USB ก็ได้นะ USB แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้อันนี้ใช้ไมค์สาย อันนี้ก็เป็นสวิตช์ power แต่สวิตช์ปิดเปิดตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟอันนี้เป็นมอกนะมอกของบริษัทนากาชิจะอยู่ทุกเครื่องของบริษัทนากาชิจะมีมอกหมดเป็นรุ่น NK 236นะลูกค้าตัวนี้15นิ้วนะ15นิ้วอันนี้ชาร์จไปสักพักแล้วเดี๋ยวเชต้อยจะลองชักออกก่อนล้อลาก15นิ้วนะไมค์ลอยได้2ตัวไมค์ลอยได้ไกลนะเดี๋ยวเชต้อยจะลองไมค์ลอยให้ลูกค้าดูว่าจะได้ไกลขนาดไหนถ้าลูกค้ามีลูกค้าอย่าไปตั้งเสาก็ได้ เสียบเข้าไปเลยนะเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกขาล็อกน็อตไว้นะล็อกไว้ ก็จะตั้งได้ลูกค้าถ้าจะไปตั้ง volume ของตัวนี้ก็จะเป็นของไมค์ ตัวนี้ volume ของเสียงนะเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดเสียงให้ลูกค้าดูตัวนี้เป็นเบสฮะเบสฮะเบสอันนี้กลางแหลมถัดมาก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งฮะ15 นิ้วจะมี2รุ่นนะลูกค้าอันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้พิเศษหน่อยจะมี EQ นะลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะจะมี EQ อันนี้ก็ปรับที่ไปที่โหมดนะลูกศรตัวนี้ก็ลูกค้าเอาไว้เลือกเพลงนะเลือกเพลงที่บลูทูธก็ได้นะลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธอยู่ใช่ไหมลูกค้าปรับเลื่อนเพลงที่เครื่องนี้ก็ได้เลยนะไม่ต้องไปเลื่อนที่โทรศัพท์ปรับที่ลูกศรเนี่ยก็ ลูกค้าถ้ามีการ์ด USB นะลูกค้าก็เสียบเล่นได้นะเล่นการ์ด USB ได้อันนี้ก็จะเป็นไมค์เล่นไมค์สายได้นะไมค์สายให้2ตัวตัวนี้10ตัว15 นิ้วน่ะก็จะมีไมค์ลอยให้คู่หนึ่ง สัญญาณไมค์ลอยเดี๋ยวเฮียต้อยจะลองให้ลูกค้าฟังดูว่ามันได้ไกลขนาดไหนนะเดี๋ยวก็เป็นสินค้าตัวใหม่เลยอันนี้ปลั๊กชาร์จ ปลั๊กเอาไว้ชาร์จเอาไว้ชาร์จเอาไว้ชาร์จไฟ ตัวนี้เป็นรีโมทนะรีโมทเอาไว้ชาร์จก็จะเล่นสายจะเล่น USB ได้อันนี้ก็สายลูกค้าถ้ามีสาย AUX เอาไว้สายเสียบโดยตรงก็ได้นะเสียบเข้าโทรศัพท์เสียบเข้าโทรศัพท์ใช้สายก็ได้บลูทูธก็ได้นะแต่เดี๋ยวนี้เขาคงใช้บลูทูธกันหมดแล้ว ข้างหลังจะเป็นสวยๆเรียบๆนะงานก็เหมือนกันนะลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ล่าลูกค้าจะไปใช้งานแบบที่ว่าอันนี้ลูกบิดอะ ล็อกได้นะลูกค้าล็อกแล้วเสร็จแล้วก็ล็อกน็อตที่ให้แน่นเลยนะ ล็อก ตัวนี้ตัว15 นิ้ว15 นิ้วพิเศษขึ้นมาก็จะมี EQ จะมี EQ นะ เนี่ยแบรนด์นากาชิโลโก้สวยๆโลโก้ก็ใหม่รุ่นใหม่เลยทุกอย่างเป็นรุ่นใหม่หมดตอนนี้เวลากระแทกล้มนะลูกค้าไม่ต้องกลัวมันจะต่องจะแตกเพราะว่าเฮียต้อยรับประกัน1 ปีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ในกล่องก็ยังมีคู่มือเป็นแบรนด์นากาชินะทุกอย่างต้องนากาชิหมดนะ ทุกอย่างต้องนากาชิหมดกล่องตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้ฮะลูกค้ารุ่นใหม่เลยนะ สดๆร้อนๆคาราโอเกะเลยลูกค้าคาราโอเกะเลยนะมีก็จะเป็น B15 นะเป็นรุ่นนากาชินะเป็น B15 นะลูกค้ารุ่นใหม่เลย คาราโอเกะอันนี้ก็บอกรายละเอียดสังเกตว่านี่เป็นไมค์ตัวนี้นะ ลูกค้าสังเกตไมค์ถ้าไมค์ดีๆนะก็มันจะเป็นย่าน UDD นะจะอยู่ด้วยกันได้นะเนี่ยอย่างนี้ลูกค้า มันจะไม่มีหอนนะเป็นไมค์เป็นเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้นะเดี๋ยวต้อยเปิดได้2ตัวเลยนะเนี่ยฮัลโหล1ฮัลโหล2ฮัลโหล3ฮัลโหล4เดี๋ยวต้อยจะลองดูว่า มันได้ไกลขนาดไหนนี่เดินไปที่โกดังนะครับ เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7อันนี้ก็อยู่ที่4 5 5 5 เมตร 5 เมตร 10 เมตร 15 เมตร 15 เมตร 20 เมตร เช็คเช็คเช็ค กับตัวนี้ได้20 เมตรได้สบายๆเลยนะลูกค้า ตอนนี้ตรงนี้จะต้องยืนอยู่20 เมตรน้ำอ่ะต้องถ่ายลูกค้าดูเลยไปดังดังดังดีไหม ตอนนี้จะต้องยืนอยู่20 เมตรนะ เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8ลูกค้า เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4 5แล้วไมค์ก็อย่างดีเลยนะเดี๋ยวก็ลองทีละตัวเอาให้ลูกค้าดูทีละตัว NK 15 นิ้ว236นะลูกค้า NK 15 นิ้ว236ก็ไมค์เหมือนกันถ้าไมค์ก็ไมค์ตัวนี้ก็จะอยู่ด้วยกันได้นะลูกค้านะเดี๋ยวใจทั้งหมดเปิดไปทั้งสองตัวเลยจะไม่มีเสียงวีดวาดวีดวาดนะอันนี้เฮียต้อยเปิด2ตัวเลยนะพูด2ตัวเลยนะเดี๋ยวเฮียต้อยจะเดินดูไว้ว่าที่เฮียต้อยยืน20 เมตรเนี่ย สัญญาณไอ้เครื่องเนี่ยเครื่องจะอยู่ในห้องโกดังเนี่ยนะจะมีกำแพงกั้นเดี๋ยวต้อยจะทดสอบให้ลูกค้าดู ดังเลยนะวันนี้เฮียต้อยยืนอยู่20 เมตร แต่เฮียต้อยยืนอยู่20 เมตร เนี่ย20 เมตรดังดีไหมน้ำ โอเคนะ
โอเค
20 เมตรนะ ยืนอยู่20 เมตร เช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14รับประกัน1 ปีนะลูกค้าสินค้าของบริษัท นากาชิจะมีต้องมีมอกทุกตัวนะลูกค้าแล้วก็ ตัวทุกตัวต้องรับประกันให้ลูกค้า1 ปี ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ สบายใจนะลูกค้าช่วงนี้ก็ เอาไป สังสรรค์นะบางทีก็สังสรรค์ไปทะเลไป พาครอบครัวไปเที่ยวเปิดสบายๆนะลูกค้าพักผ่อน ตอนนี้เป็นตัวเบิ้ลนะ8 นิ้วเบิ้ล อันนี้เฮต้อยเปิดไอโคมากไปนิดนึงตัวนี้ก็ปรับไอโคได้นะเป็น8 นิ้วเบิ้ลเดี๋ยวเฮต้อยจะลองไปเดินดูว่า มันได้20 เมตรนะ ฮัลโหล1 2 3 4เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5ตัวนี้ก็8 นิ้วเบิ้ลไม่ได้ไม่ได้ก็ไป15 เมตรนะแต่ก็ไกล15 เมตรก็เดินไปแค่15 เมตรประมาณ15 เมตรนะลูกค้า ก็ตัวนี้มันตัว8 นิ้วเบิ้ล ไอโค สีสวยๆสลับสีชมพู เดี๋ยวเขาก็จะสลับสีไปเป็นสีตรงนี้เป็นสีน้ำเงินสีเขียวสลับไปได้หลายๆสีนะเครื่องก็จะสลับไปเองเช็คเช็คเช็ค1 2 3 4แข็งแรงนะเวลาแพ็คขนส่งเวลาส่งต่างจังหวัดอ่ะ ส่วนกล่องตัว15 นิ้วเหมือนกันตัวกลางนี่นะตัวกลางตัว15 นิ้วเหมือนกันแต่ตัวกลางไม่มี EQ นะลูกค้า NK 236 นากาชิ NK รุ่น15 นิ้ว236ตัวกลางนี่จะเป็นรุ่น236 8 นิ้ว2ดอก8 นิ้ว2ดอกก็จะเป็น A A ตอง8 BT นะ A ตอง8 BT 8 นิ้วเบิ้ลตัวนี้เลยนะ ราคาอยู่ที่ 1,990 ฟรีค่าขนส่งนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะลูกค้านะตัวกลางนี้ฮะตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น 236 นะลูกค้า ตัวกลางเนี่ยก็จะเป็นรุ่น NK 236 นะ ก็ 3,390 บาทก็ฟรีค่าขนส่งกันเก็บเงินปลายทางนะ ส่วนรุ่นใหม่สดๆร้อนๆตัวนี้ยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ขายเลยนะของเพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะ ก็จะเป็นรุ่นนากาชิ B10 15ลูกค้าบอกว่าที่มีตัวใหม่ B15 ที่มี EQ ก็อย่าราคาก็อยู่ที่ 3,490 บาท ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันฟรีค่าขนส่งนะเก็บเงินปลายทางได้ตะแกรงเหล็กนะลูกค้าตะแกรงเนี่ย จะเป็นตะแกรงเหล็กนะแต่ตัวนี้ 8 นิ้วเป็นตะแกรงพลาสติกมีอะไรก็ต้องบอกลูกค้าให้ละเอียดฮะตัวนี้เป็นตะแกรงพลาสติก
ถึงน้องสิเมาสุมือถึงมือสิกำแต่ขวดเดี๋ยวก็หักแสนเจ็บปวดที่ผ่านมา บอกให้พอดอกหักจริงมีแต่ถือทิมป้าเป็นสาวขี้เหล้าจนไทยบ้านสา อ้าวเมาบ่เป็นท่าจักไผ สิเอา ใจบ่ได้วัดกันที่ดีกรี เห็นเมาจังสิก็ยังน้องสิเศร้าเราให้ ได้ ขอแค่จริงใจและหากันก็พอ เปิดใจให้กี่เราแน่เปิดใจให้กี่เราแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาแค่ได้อายเปิดใจให้กี่เราแน่เปิดใจให้กี่เราแน่ ถึงน้องมาแก่แต่ก็ดูแลอายได้ ท่านบ่เสือ ก็ลองเบิ่งลองคบเบิ่งบ่เสียหาย ถึงน้องมักเราแต่ก็บ่เคยตัวไผ แน่อาย เปิดใจให้ขี้เราแน่
เฮ้ยเฮ้ย
ถึงน้องสิเมาสุมือถึงมือสิกำแต่ขวดเดี๋ยวก็หักแสนเจ็บปวดที่ผ่านมา บอกให้พอดอกหักจริงมีแต่ถือทิมป้าเป็นสาวขี้เหล้าจนไทยบ้านสา อ้าวเมาบ่เป็นท่าจักไผ สิเอา ความใจบ่ได้วัดกันที่ดีกรี เห็นเมาจังเสกะยาเฝ้าตีเฝ้าไล่ คันอายมักน้องสิเศร้าเหล่าให้ ได้ ขอแค่จริงใจและหากันก็พอ เปิดใจให้กี่เหล่าแน่เปิดใจให้กี่เหล่าแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาแค่ได้อายเปิดใจให้กี่เหล่าแน่เปิดใจให้กี่เหล่าแน่ ถึงน้องมักแก่แต่ก็ดูแลอายได้ ท่านบ่เสือ ก็ลองเบิ่งลองคบเบิ่งบ่เสียหายถึงน้องมักเราแต่ก็บอกเคยตัวไผ เด้อาย เปิดใจให้กี่เหล่าแน่ โอ้ โอ้